บัดนี้ วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ครั้งที่ 73 ข้าพเจ้าวิชดา ตุพิบูลย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato saṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ nibbuto, guhehi dharaṇādharo, pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ arahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ปณะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติสรณมนามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhamme name ratanabhūtavisuddhasāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tisaraṇaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samoparitavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasampavattaṃ, asmiṃ tayamhi te เทวะ ยะถา ติฏฐันเต เอกัง วินา ตะทิตะเร สะมะสัมภะเวนะ โลเก กะทาจิ จะ จิเรนจะ ปาตุภูตัง คัมภีระญาณะวิสะยัง อะติคุทะรันทัง วิญญูหิ ปัตติตะชะเนหิ วิยัญญะรูปัง โลกัมหิ เกหิจิกะ กันจุปะรัมภะนียัง เกสัญจิ สุจิวิธิตัง คุยะกายะตายะ นะเมหิเยวะ ชะนะตายะ สุวิสุตัมปิ สะมุปัสสะตัง นะมัสสิ สุทะปะสาทะฐานัง บุญญาธิกานะมะสะมุตตะมะ บุญณภูมัง ทุกขาปะมุจจานะ สุขะสะระณัง คะตานัง ปูชาระเหสุ ปะระมัง อภิปูเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสะรันทัง สัมมากิเลสมะระโสทะนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัตถะกุสะเลหุ อุปะเสวะนียัง ปาเลหิจาปิ สะระณัง คะมะนียะเมวะ ตัสมาหิ ตัง ติสะระณัง สะระณัง คะตามะ รันติงทิวัง คะนะเนสุ นะมัสสะมะนา ปูเชมะจาปิ สัสสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจะริยา สถาระตาจะ บุญเขนะ ตัตถะ สุกะเตนะ สุขี ภะเวมุ เตเชนะ ตัสสะจะ สทาปิ สุวัตถิ โหนตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตตราภิสมโย นิยโต สุโมกขัง ตัสโสปะนิสสยะจะยายะ มะยัมปิ โหนตุ วัตถุตะเย ปะริจิโต สุปสาทะกาโล บทที่ 8 นมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะปะระมะลาปะกัฏฐา สามังวะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปะสา วิโมจะยันโต ปาปิสิเขมัง ชะนะตัง วิเนยยัง พุทธัง วะรันตัง สีสา นะมามิ โลกัสสะนากัจจะวินายะกัญจะ ตันเตชะสา เตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตราจะวินาสมินตุ ธัมโม ชัชโช โย ตัสสะ วิยะตัสสะ สัตถุ ทัสเสสิ โลกัสสะ วิสุทธิมัคคัง นิยานิกัง ธัมมะทะรัตถาธารี สาทะโห สันติกโร สุจินโน ธัมมัง วะรันตัง สีสา นะมามิ โลหะปะทานัง อุปสันตทา ตันเตชะสา เตชะเยสิทธิโหนตุ สัพพันตราจะวินาสมินตุ สัทธัมมะเสนา สุขตานุโยโค โลกัสสะปาโปภะคิเรเชเตสันโต สยังสันติสโกจะสวาคตมัง วิริตังกโรติ สังฆัง วรันตัง สีสา นะมามิ พุทธานุพุทธัง สมัสสีละจิตติง ตันเตชะสา เตชะยสิทธิโหนตุ สัพพันตราจะวินา Samentu. บทที่ 9 บทสวดนะโมการะอัฏฐกถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo okamātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārattejena vidhimhi homi tejavā. บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahito bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavato abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Samayo pavattati devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressanti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti.
เอวัง ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวันโต ปัญจโส ภะคะวา เอตะโวจา สิโลกมนุสสานัง สัตถา ภุมมา ตถา สีตา เย สีตา เสขะพะลัง ปะหิตัตถะ สมาหิตา โส ตุ สีหะระวะสีนา โอมหังสาสาภิโน โอตมนัสสาสุตาวิปัสสนานามาวิลาภิญโญปัญจสเตตตวาวเนกปิตตาทะเวอโออมันเจติสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตชะอมกลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุงญาณังอนุสานานัสสังอภิเกสตมัตถุงอาสนังอาทารันตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตถุงอเปเกนันตมัตถุงทีตาปตาวุตาอาสงจัตตสพายาวิยวัตงาจตุมาตโตอมณีสัทธาสาวเกสารเนเทวากภิกันตาเตวิชานาภิกโว เยโวหังคิตยีสามิคีไรอนุบุรโสสัตตสหัส วายาขาคุมากัปปิทวะเตอิทิมันโตชุติมันโตวันวัตยาสัตตินโมธรรมานังวิกามุภิกุนังสมันติงวนังชัสสหัสสาเขมวัตตายาขานานาปโยอิวันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุภิกุนังสมันติงวนังสาตาคียติสหัสสายาขานานาปโยอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังอภิกามุภิกุนังสมันติงวนัง อิเจเตโสสัสสหตายะขานานับโตโยอิมันโตชิมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนังวิกามุภิกุนังสมันติวนังสาตามิตาตาตาสตายะขานานับโตโยอิมันโตชิมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนังวิกามุภิกุนังสมันติวนังกุมิโรราชกีโตเวปุตตานิเวสยังพิญโยนังสตหสังยะขาปยิรุปสตุมิโรราชกีโตโสปะคสมันติวนังปุริมันตทีสังราชาทัตโลปัสสะสติทัพนาติปติมหาราชายะสัจโสปุตตติตัสสะพระโวยจนะมานา มหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอภิกามุภิกุนังสมันติวนัง ทักษิณันจติสังราชาวิโรโทตัปปสาสติทั กุมพัฒนังอติปติมหาราชายะยะเสสีโสปุตตติตัสสะภะคะโวจนะมานา มหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมนังอภิกามุภิกุนังสมันติวนังปัญจิมัติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคณาปฏิมหาราชายาสติโสปุตตติสาภะคะโวจนะมามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุงวิกุนังสมันติวนังอุตตรันทีสังราชาคูเวโรตัปปสาสตินาคณาปฏิบัติมหาราชายาสติโวตตัสสะภะคะโวจนะมานามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมธรรมานังวิกามุงวิกุนังสมันติวนัง ปุริมาทิสังทัตโถทังดีนวิรูตโกปัจฉินวิรูปโกเดนตุลังทีสังจโตเตมหาสะมะ สมันตาจตุโรทีสารมนาอังกสุวเนกัปปิทวะเตตังมยาวิโนทาสาอาคูวัจเนนิสามายาคูเกนเวคนตุวิทูจวิโทจสัจจตมกมสโถจนิคุโนมัตุโนจะปนาโตโอมโยจัตเทวโสโตมัจจริงติจะเสนุขปโบนโรจราสโพสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมุรุสยวสตาเอเตจันเขราชานุขปะภูสหราชุภิโมทมานังวิกามุภิกุนังสมันติงวานังอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหตปกากามลสตลาคูปายากาสาญาติปิยมุนาทนัสาจาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขสมิติงวานังเยราคตาเลเจสหสารันติทิปะทิทาปักขิวิสุทธจักขุเวสายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยายันตถานาคาราชานมัสสิสุปนาโตเขมะมะกะพุทโธสานาอิวาจยิอุปวายันโตนาคาสุปนาตมะละกังสุพุทธังชิตังวรชิราเทสมุทธังอสุราสิตาราตโรวาตาสเสอิทิวันโตยัสสสิโนกาลกัญจาอภิตมาอาสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิต จะปนาลาทุนมุจิงสหัสตัมจะปุตนังวะสัพเพเวโรจะมนากาสันเนอิตวาพลิงเสนังลาภุปัทกมุปะกมุสมโยธานิพันตเตวิขุสมันติงวานังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโดตขากมุวรุณาวรุณาเทวโสโมจยสาสหเมตตากรุกายิอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตสตากายาสัพเพนานัปนิโรอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมธรรมนังอภิกามุภิกขุนางสมันติงวานังเวทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมบุรคิดาสุริยะ สูปนิสาเทวาสุริยามาภูรคิตานาขันตานิปุรคิตาอาคูมันทวาหารกาวสุนังวาสโรเสโสสกาปาสมุตตะกุทัสเสติทัสสกายาสัพเพนานาปหินิบันโตชิบันโตวันวันโตยาสัตติโมตมานังวิกามุภิกุนังสมติกุนังอาดาคูสาภูเทวาชลมะคิสกาอภิกาจโรชาจะอุปาอุปัสสิพานิโนอรุณาสหตมาจะอทุตาจเนกาอาสุรยาอาคูอาคูวาวาสวัสดิชิโนอาทัสเสติทัสสกายาเพส อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัจจิโนโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติงวานังสัมมาสมหาสมานังมนุสสามนุสุกาคิขปตุริอาคูอาคูมโนปตุริอาถาคูหาริโยเทวาเจเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวาย ยะสัตติโนทัสเสเตทัสกายาสเพนานาปิอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังอภิกาโมภิกขุนังสมันติงวานังสุการุมหารุณาอาคูเวคสาสหโตทะปะปะโมคาอาคู เทวาวิจักขณาสมัตตาหากามิสกาจยสิโนทนายาเขาปัจจุโนโยทิตาภวิวัตติทัสเสเตทัสกายา โมทนานัง อภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาสุจายามาคทกาจยสิติโนคัปปิปะกาลามัสเสโตเจ้าเทวาอาตวานิมาลติอาคูอาคูอาคูปารมิตาทัตตติทัตตากายาปัสสวินาติโนอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโมธรรมนังอภิกามุงภิกขุนังสมติวนังทัสเสเตเทวานิวากายาสเพนะนะปฏิโอนิมันโนอาเยวานอาคันตุเยจันเทติติสหปวุฒชาติปกิลังโอกตาสนังสังจันทังวะไคนะนาถังจันทังวะอธิตาติตาสุวมาปะมะตะบุโตปอิริมโตมหา Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayaṃ vijjako, tato so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดที่ 11 บทสวดมังคลาสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyañca dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. บทสวดที่ 12 บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, sagge vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesīti dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. บทที่ 13 บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาวเรชิตังเสยโยจายายัง อิตลาปชาอัตตทันตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญาต ตาจาริโนเนวะเทโวนะคัพโพนะมาโรสหพัมมุนาชิตังอปาราชิตังกยีราตขารุปัสสะชันตุโน บทที่14บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะปตาชนะตาภัสตาอรหันตาสัมมาพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะ ปรายะมาอิติกิรายะมาปิกะกะสัมปทานเนนะมาปะกะเหตุมาคะยะคาเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิตินิยานักขันติยามาภัททรูปตายะมาสัมมโนโนครุยะ ทาตุมเหตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยะถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสามัญชาอิเมธัมมาวินยูคะละติตาอิเมธัมมาสมันตาสมาตินะอติยะสุขายะสังวัตตันเอถะตุม เมเหปชาเจยะถะยะถาตุมเหอัตต นาวชาเจยะถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสันทาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินะอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชวิหเสยาถาติ บทสวดที่15บทสวดอุปเสยยสูตรอุปนิยติชีวปมัตปมายุงชลูปนีสัตตนันตานาเอตังมยังมรเนเขขมโนบุญญาณิกยีรานถสุขาวหานิบุอุป นิยติชีวต มัตปมายังชลูปนีสัต นาสันตาตานาเอตังมยังมรเนเขขมโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุตเจตระตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโน ปะกะโรติบุญญังธัมโมอเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนาคุคติคัจฉติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจายะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพินทตุทุเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขายะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพินทตุทุเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตติยะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพินทตุทุเขสัมมโควิสุทธิยาบทสวดที่16บทสวดปัต อปัจจนะชาดกอปัจจนะอปัตนะกัฏฐานะเมเกสุทิยังอหุตติกาเอตทัจยายะเมทวีตังคัจเขยะอปัตนะกังพหุงเวสนังยันติปัจจตานิวารานิจารา มรุขจยานมนุสสาปยตติตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนมุตตนะเนตังสารมาคามาสัพพทุกขาปโมจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารังคโตจตาริอายสนิธรรมปัญญายาปัสสตุทุกขังทุกขสมุปปตังทุกขสะอติกรมังอายะ อริยกังอังคังกิกังทุกูปสมะคมินังเนตังโขสนามังเขมังเนตังสมุตตเนตังสารมาคามาสัพพทุกขาปโมจติโยบทที่17บทสวดภัทเทกตคาถาอติตานาวาคะเมยะนัปปะ Appaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่มี Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นละไปแล้ว สิ่งยังไม่ถึงเป็นยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรแต่วันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแหละ ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการนี้แล บทที่ 18 บทสวดภิกขณปัจจเวกขณคาถา Jarādhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไม่ได้ Sabbe pacchimā pāṇinā bhavo vinābhavo จะเป็นไปตาม จะต้องฆ่าจ้างเจ้าของรักของเจริญใจทั้งหลาย Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือเราต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆ วันเถิด บทที่ 19 บทสวดเทวตาอุยโยนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดที่ 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca sabbe dukkhā karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbe dhammacario vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. บทที่ 21 Puññāni dāni katassa yānaññāni katāni me. ขอสัตว์ทั้งหลายมีส่วนไม่มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ Tesañca bhāgino hontu sabbapāṇabhāgā. และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo. คือชนเหล่าใดที่รักผู้มีคุณบิดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā ca me yadiṭṭhā vā aññe mayatavedino. ที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็น และแลสัตว์อื่นที่เป็นกลาง Santā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดอยู่ในความเกิดอยู่ในกำเนิดสี่ Te paccekavasavattino saṃsarantā bhavābhave. มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñāti ye pattidānaṃ me ขอสัตว์เหล่าใดทราบในการบุญของข้าพเจ้านี้ Anumodantu te sayaṃ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสนองเถิด Mayaṃ dinnāni anumodanāya hetunā เพราะเหตุคุณอนุโมทนาบุญทั้งหลายข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร Averā sukhajīvino จงเป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā nijjhataṃ subhā ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน พระแห่งความเพียร สงฆ์ในการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถานี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ทาง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสาธยายมนต์และธรรมะ ในมนต์ธรรมานะผลผลให้แก่ข้าพเจ้า วัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งผ่านมา และจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการด้วยเถิด สาธุ สาธุ